ตั้งด่านกลวยก็ไม่มี
เดี๋ยวที่ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเราจะไปไหนเราจะ
ถูกไหม ผมไม่ใจเย็นหรอก เมื่อกี้ถ้ามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาทำยังไง
เราฟังก่อน
ถ้ามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา
ฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อนนี่
คุณทำยังไงใครรับผิดชอบ แล้ วมาเรียกผมให้ผมลงชิดซ้ายเนี่ยรถทางซ้ายก็มี
ผมบอกว่าฟังก่อนใจเย็น
ถ้าผมลงไปชนเขาใครรับผิดชอบคุณรับผิดชอบไหมคุณรับผิดชอบไหม
ใจเย็นๆดิผมบอกว่าใจเย็นๆบอกว่าฟังเหตุและผลกันก่อน
ใช่ไหม แม่น้องผมก็นั่งมาด้วยเนี่ยถ้ามันเป็นอุบัติเหตุขึ้นมาใครรับผิดชอบตำรวจมารับผิดชอบผมไหม
คือหนึ่ง เดี๋ยวสิ ฟังก่อนดิฟั งก่อนผมบอกว่าให้ฟังก่อนว่าหนึ่งที่เรียกเนี่ยให้สัญญาณเนี่ยคุณก็ต้องการใช้เดินรถเนี่ย
ใครเรียกอ่ะใครเรียกอ่ะผมอ่ะพี่ผมถามหน่อยผม
คุณต้องใช้วิจารณญาณก่อน
ออกขวา
อย่าอย่าอย่า
ผมออกขวามาเมื่อกี้
อย่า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 
ผมออกขวามาเมื่อกี้ผมเปิดไฟเลี้ยวไหม
อย่าอย่า
ผมเปิดไฟเลี้ยวไหม
จะไปแสดงอาการตรงนี้
ไม่ใช่ผมเปิดไฟเลี้ยวไหม
ใจเย็นใจเย็น
อ่ะพี่บอกเขาดิพี่ถามเขาดิว่าผมเปิดไฟเลี้ยวไหม
ใจเย็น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 
ไปเลี้ยวเถอะแต่อย่า
แล้วมันมีรถอยู่ทางซ้ายอ่ะผมไม่แซงขวาแซงทาง
อย่าก็บอกอยู่นี่ไง
เห็น
ไหน
ก็บอกว่าฟัง
ตำรวจแล้วรีบ
แล้วแต่ไป
เหตุผลกัน
ออกเลยพวก
เกือบพลาด
ไม่
นี้
แต่เมื่อกี้เนี่ยรถเซแล้วอ่ะ
เกี่ยวไม่เกี่ยว ผมเห็นตำรวจ
ไปย่าง
ผมเห็นตำรวจผมชิดซ้ายมาแล้ว
ไปย่างจิตเลย
ไม่ได้หยิบมา
ก็บอกว่าใจเย็นฟังคุยเหตุและผลก่อน
ใจเย็นคุณต้องบอกใจเย็นด้วยทำอย่างเงี้ยมันอันตรายไหมเอาพี่ผมถามหน่อย
คุณ
อันตรายเมื่อกี้เนี่ย
ไม่งั้นไปคุยกับที่ไปคุยกับผมที่สภ.แกลงเลย ผมไม่หนีด้วยวันนี้ผมหยุดขายของแม่งเลย ไปคุยกับผมที่สภ.
ไปขายตลาดนัดไหน
แกลงเลยเอาไหมกล้าไหม
นะคะ
เหรอ
ชื่ออะไรพ
มาทำไม
ี่ชื่ออะไร
อย่า
ทวีปแสงมณี
แดงแดงอย่าไปแสง
ไป แดงมณีไปคุยกับผมที่สภ.แกลงเลย
ไปคุยที่ทางหลวงนู่น
ไม่รับด้วยไม่รับไปสั่งไปคุยกับผมที่สภ.แกลงเลย
ไม่รับก็แล้วไปเรื่องคุณ เรื่องคุณคุณไม่รับก็เรื่องคุณ
ใจเย็นใจเย็น
ไปคุยกับผมสภ.แกลงเลย
มีอะไรคุยกันก่อนนะ
คุณไม่รับก็เรื่องคุณ
รีบไปเข้านัดดีกว่า
เอาไปเลยเอา
เรื่องคุณ
ผมไม่รับอะไรทั้งนั้นน่ะ
เรื่องคุณคุณไม่
อันตรายด้วย
เอาไปเลย
รับก็เรื่องคุณ
ไม่ใช่มาบอกอย่างเงี้ยมันถ้ามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาใครรับผิดชอบที่ไงจะมาเขียนใบสั่งเขียน
อันตรายเกือบโดนเขาอ่ะ
รับไปเดี๋ยวมีอะไรมาคุยกันทีหลังได้ไม่ใช่ว่าใส่อารมณ์กันอย่างนี้
ใบสั่งบ้าเปล่า ไม่ใส่อารมณ์มา
ไม่ใส่อารมณ์เกือบโดนเขาอ่ะเมื่อกี้เนี่ย
เกือบชนนะพี่ก็ต้องหลบจริงมั้ยล่ะ
ครับ
แล้วถ้าเป็นอุบัติเหตุมาเป็นอุบัติเหตุขึ้นมาใครรับผิดชอบ
เป็นอะไรไปลูกเมียคอยอยู่บ้านทำไง เลิกแล้วต่อกันแล้วกันนะ
เดี๋ยวเจอกันที่ทางหลวงระยองเดี๋ยวผมจะเข้าไปคุยกับนายว่าคุณนั่นแหละถ่ายคุณควรจะถ่ายตั้งแต่แรก
รับ ไปสั่งไป รับไปสั่งไป ลองรับไปสั่งไป รับไปเลย